بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่มีเกียรติทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรากลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับบทบัญญัติต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับวันนี้เราขึ้นมาสู่บทเรียนใหม่พี่น้องมีหัวข้อว่ามุฟซิดาตุสซิยาม นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เสียศีลอดนั่นหมายความว่าหากว่าเรานะครับกระทำสิ่ง ต่างๆดังต่อไปนี้นั่นแปลว่าการถือศีลอดของเราในวันนั้นเสียนะครับแปลว่าใช้ไม่ได้นะครับ เราจะแบ่งบทเรียนนี้ออกเป็นสองตอนนะครับพี่น้องวันนี้จะเป็นตอนแรกนะครับ ซึ่งมีอยู่สองหัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับประการแรกสิ่งที่ทำให้เสียศีลอดประการแรกภาษาอาหรับเรียกว่าอัลจิมานะครับคำว่าอัลจิมานั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าการร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนนะครับ เช่นบอกว่าฟะมันจามะอะฟีนะฮาริรอมฎอนวะลัมยะกุนมุซาฟิรันเอามะซูรันฟะอินนะฮูยุฟติรุบิซาลิก เช่นบอกผู้ใดก็ตามที่เขาร่วมหลับนอนนะครับระหว่างสามีภรรยาเนี่ยในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนนั่นแปลว่าในขณะที่ถือศีลอดนั้นนะนะครับโดยที่คนคนนั้นมิใช่ผู้ที่เดินทางหรือผู้ที่ศาสนาอนุโลมผ่อนผันให้แก่เขาโดยที่ไม่ต้องถือศีลอดเช่นคนป่วยทำไมพี่น้อง นะครับคนที่อยู่ประจำถิ่นไม่ใช่คนเดินทางและเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงที่กำลังถือศีลอดอยู่นั้นน่ะโดยที่คนคนนี้ หลับนอนฉันสามีภรรยานะครับในเวลากลางวันเชฟบอกว่าการกระทำนั้นทำให้การถือศีลอดของเขาในวันนั้นใช้ไม่ได้แปลว่าเสียศีลอด บวชแตกนะภาษาบ้านเรานะก็คือบวชแตกก็คือใช้ไม่ได้เสียศีลอดนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าหากว่าเราเป็นผู้ที่เดินทางหรือเราเจ็บป่วยนะครับถึงขั้นที่ศาสนาอนุโลมว่าไม่ต้องถือศีลอดได้นะครับคนที่เดินทางก็เดินทางโดยไม่ได้ถือศีลอดใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าคนสองกลุ่มเนี้ยสามารถที่จะ มีสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาได้ในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนนะครับแต่ถ้าว่าเป็นคนปกติที่ไม่ได้เดินทางไปไหนอยู่ประจำถิ่นอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโดยที่กำลังถือศีลอดอยู่ด้วยนะครับนั่นแปลว่าเขาได้กระทำในสิ่งที่เลวร้ายมากๆนะครับวันจิมาอ์วะฮุวะอะอ์ฎะมุลมุฟติรอติวะยะดุลลุลิซาลิกะกอลุฮุตะอาลานะครับโดยที่มีหลักฐานนะครับ ในอัลกุรอานนะครับและได้ยืนยันถึงเรื่องนี้นะครับนั่นก็เพราะว่าการร่วมหลับนอนระหว่างสามีภรรยานั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เสียศีลอดที่เลวร้ายที่สุดที่รุนแรงที่สุดใช่ไหมครับ อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าฟัลอานะบาชิรูฮุนนะวับตะกูมากะตะบัลลอฮุละกุมบัดนี้พวกเจ้าจงสมสู่กับพวกนางแปลว่าร่วมหลับนอนกับพวกนางและจงแสวงหาในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกำหนดให้แก่พวกเจ้านั่นคืออะไรพี่น้องนั่นก็คือลูกหรือบุตรนั่นเอง นะครับ ในเวลาเพื่ออะไรพี่น้องในเวลากลางคืนนะครับหลังจากที่แก่บวชแล้วหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วนี่คือคำสั่งตรงนี้นะวะกุลูวัชรบูใช่ไหมครับและพวกเจ้าจงกินและจงดื่มฮัตตายะตะบัยยะนะละกุมุลค็อยตุลอับยดุมินัลค็อยติลอัสวะดิมินัลฟัจรจนนะครับจนกระทั่งนะครับจงกินและจงดื่มจนกระทั่งเมื่อแสงฟะญัรเนี่ยในตอนเช้าได้สีขาวเนี่ยมันที่เป็นที่ประจักษ์จากแสงสีดำนั่นคือเมื่อเมื่อเมื่อถึงเวลาที่แสงอรุณขึ้นแสงตะวันเนี่ย นะครับไม่ใช่แสงดวงไม่ใช่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะแต่เป็นแสงอรุณใช่ไหมครับขึ้นหมายความว่าเข้าสู่เวลาซุโบฮ์หมายความว่าเราสามารถที่จะร่วมหลับนอนกับฉันสามีภรรยาได้นะครับกินได้ดื่มได้เรื่อยไปจนกระทั่งถึงเวลาละหมาดซุโบฮ์นั่นจะต้องหยุดละใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าหลังจากที่ดวงแสงฟะญัรขึ้นแล้วหรือเข้าสู่เวลาละหมาดซุโบฮ์แล้วเนี่ยการกระทำทั้งสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามโดยสิ้นเชิงซุมมะอะติมุสซิยามะอิลัลไลแล้วก็ให้ถือศีลอดต่อไปเรื่อยไปจนกระทั่งถึงเวลาพบค่ำหรือเวลากลางคืนหรือหมายถึงดวงอาทิตย์ตกดิน นะครับมีหะดีษนะครับที่รายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่า บัยนะมานะฮนุจุลูซุนอินดะอินดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิดจาอะฮุรจุลุนนะครับในระหว่างที่พวกเรานั่งอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาหาท่านรอซูลฟะกาละแล้วก็พูดกับท่านรอซูลบอกยารอซูลลอฮ์ฮะลักตุ ท่านรอซูลครับฉันพินาศแล้วท่านรอซูลฉันพินาศแล้วนะครับรอซูลจึงถามบอกมาล่ะเป็นอะไรเจ้าเป็นอะไรนะครับกาละผู้ชายคนนั้นกล่าวบอกว่าวะกะตุอะลัมรออะตีวะอะนะซออิมุนท่านรอซูลฉันพลาดไปหลับนอนกับภรรยาหลับนอนในที่นี้แปลว่าหลับนอนแล้วก็ เสร็จสำเร็จภารกิจใช่ไหมครับในขณะที่ฉันถือศีลอดอยู่ฟะกาละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลจึงถามผู้ชายคนนั้นบอกว่าฮัลตะจิดุรกบะตันตุอติกุฮา เจ้ามีทาสสักคนไหม เจ้ามีทาส สักคนไหมแล้วก็ให้ปล่อยทาสคนนั้นเพื่อที่จะปล่อยทาสคนนั้น ซอฮาบะห์คนนั้นบอกว่าละฉันไม่มีเลยท่านรอซูลท่านรอซูลถามบอกฟะฮัลตัสตะตีอูอันตะซูมะชะฮรัยนิมุตะตาบิอัยน์แล้วเจ้าสามารถที่จะถือศีลอดสองเดือนติดต่อกันได้ไหมแปลว่าห้ามขาดแม้แต่วันเดียวนะ นอกจากมีเหตุที่ศาสนาอนุโลมหรือผ่อนผันใช่ไหมครับถือศีลอดสองเดือนติดต่อกันผู้ชายคนนั้นบอกว่าละฉันทำไม่ได้ท่านรอซูลใช่ไหมครับ อาจจะด้วยความแก่ชราของเขานะครับรอซูลถามต่อบอกฟาฮันตะจิดุอิตอามะซิตตีนมิสกีนันและเจ้าพอจะมีอาหารที่จะสามารถเลี้ยงคนยากจนได้ถึงหกสิบคนไหม นะครับซอฮาบะห์คนนั้นบอกว่าละไม่มีเลยครับท่านรอซูลนั่นหมายความว่าซอฮาบะห์คนนั้นเป็นคนที่ยากจนและไม่มีความสามารถที่จะปฏิบัติ สามประการที่ท่านรอซูลสั่งใช้ให้กระทำนะครับฟะมะกะซันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลก็นิ่งไปครู่หนึ่งนะครับฟะบัยนะมานะฮนุอะลาซาลิกะอูติยันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิอารักินฟีฮาตัมรุนใช่ไหมครับ ในระหว่างที่พวกเรานั่งอยู่ในสภาพนั้นก็คือยังนั่งรอคอยอยู่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไปนำอะไรมาพี่น้อง นำอะไรมาครับพี่น้องมีคนนำอินทผลัม มีคนนำอินทผลัมนะครับในใส่ตะเข่งใบใหญ่นะอารักอารักแปลว่าแกตละมิกตัลใช่ไหมครับ หมายถึงมิกตัลอัลอารักที่นี่หมายถึงมิกตัลมิกตัลคืออะไรตะกร้าใบใหญ่แต่เข่งเข่งใบใหญ่เลยที่ใส่อินทผลัมมาเต็มเลยมีคนเอามาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลเลยถามบอกว่าไอ้นะซาอิล ไหนล่ะคนที่ถามเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ซอฮาบะห์ที่ถามเมื่อกี้ไปไหนแล้วฟะกาละอานะผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าฉันเองท่านรอซูลฉันอยู่นี่ครับ รอซูลบอกคุดฮาดะฟะตะซัดดักบิฮีรอซูลบอกจงเอาอินทผลัมเนี่ยในเข่งใบใหญ่เนี่ยไปแล้วก็เอาไปบริจาคซะคือเป็นการทดแทนในการเลี้ยงอาหารให้แก่คนยากจนใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเชคยูนุสฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่าวะยุคดุมิมมาซะบักอันนะมันจามะอะฟีนะฮาริรอมฎอนลาซิมะฮูอิดดะติอุมูรนะครับ อิดดะตะอุมูรนะครับและสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษข้างต้นเนี่ยทำให้เรารู้ว่าผู้ใดก็ตามที่เขาร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอน เขาจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติสิ่งดังต่อไปนี้ใช่ไหมครับหรือมันจะมีผลตามมาดังต่อไปนี้นะครับมีผลอะไรตามมาบ้างหนึ่งอัลอิสมุแปลว่าการกระทำของเขานั้นเป็นเป็นบาปมีความผิดสองบุตลานุซอมแปลว่าการถือศีลอดของเขาในวันนั้นใช้ไม่ได้เสียเลยใช่ไหมครับหนึ่งบาปละสองการถือศีลอดของเขาในวันนั้นเสียสามลูซูมุลอิมซากิอานิตตออามิวัชชะรอบิบะกียะติลเยามนะครับถึงแม้กระนั้นว่าการถือศีลอดจะใช้ไม่ได้ในวันนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ยังจำเป็นที่จะต้องงดเว้นจากการกินและการดื่มตลอดวันที่เหลือในวันนั้นแปลว่าหากว่าพลาดกระทำความผิดนั้นในตอนเช้านั่นแปลว่าตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงดวงอาทิตย์ตกดินในตอนเวลาละหมาดมักริบก็ห้ามกินห้ามดื่มนะครับเหมือนคนถือศีลอดทั่วไปสี่เขาจำเป็นที่จะต้องชดใช้การถือศีลอดที่เขาทำเสียในวันดังกล่าวและประการที่ห้า ประการที่สี่เรียกว่าลูซูมุลกอฎอนะครับประการที่ห้าคือลูซูมุลกัฟฟารมุฆัลละฎอนะครับจำเป็นที่จะต้อง เสียกัฟฟาเราะห์อัลมุฆัลลอฮ์ในที่นี้หมายถึงอะไรจะจำเป็นที่จะต้องไถ่โทษนะครับจากการกระทำความผิดที่ร้ายแรงนะครับด้วยกับการไถ่โทษอันเนื่องมาจากการทำความผิดที่รุนแรงหรือร้ายแรงนั่นเองเชคบอกว่าฮะดีฮิลกัฟฟาเราะตุคอศะตุนบิมันอับตอละซิยามะฮุบิลญิมานะครับและกัฟฟาเราะห์ชนิดนี้หรือการไถ่โทษชนิดนี้เป็นการไถ่โทษเฉพาะคนที่ทำให้การถือศีลอดของเขาเสียอันเนื่องมาจากการร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนนะครับ และถ้าหากว่าทำไปแล้วเนี่ยขออัลเลาะห์ตะอาลาคุ้มครองนะครับ ทำไปแล้วเนี่ยการไถ่โทษอันเนื่องมาจากความผิดที่รุนแรงเนี่ยนั่นหมายถึงการร่วมหลับนอนระหว่างสามีภรรยาเนี่ยในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนเนี่ยมีอะไรบ้างเชคจึงบอกว่ากัฟฟาเราะตุลมุฆัลลอซะตุฮียการไถ่โทษความผิดที่ร้ายแรงนะครับมีด้วยกันดังต่อไปนี้หนึ่งอิตกุรอกบะฮ์มุมินะห์หนึ่งปล่อยทาสที่เป็นผู้ศรัทธาให้เป็นไทย นะครับฟะมันลัมยะญิดหากว่าใครไม่มีทาสทุกวันนี้มีทาสหรือไม่พี่น้องไม่มีแล้ว ใช่ไหมครับหากว่าใครไม่มีมาข้อที่สองฟะซิยามุชะฮรัยนิมุตตะตาบิอัยน์ให้ถือศีลอดเป็นระยะเวลาสองเดือนติดต่อกันห้ามหยุด ใช่ไหมครับห้ามหยุดฟะมันลัมยัสตะติหากว่าใครถือไม่ได้เช่นคน ชราละ ใช่ไหมทำความผิดใช่ไหมแต่ว่าอยู่ในวัยชราหรือ มีโรคร้ายแรงที่ หมอบอกว่าไม่หายแล้วแล้วถือศีลอดไม่ได้ ใช่ไหมครับหากว่าใครถือไม่ได้มาข้อสามฟะอิตอามุซิตตีนะมิสกีนันให้ให้อาหารหรือเลี้ยงอาหารแก่คนยากจนหกสิบคนด้วยกัน เลี้ยงอาหารคนยากจนทั้งหมดหกสิบคนด้วยกันซึ่งการเลี้ยงอาหารตรงนี้เราย้อนกลับไปดูหะดีษบทข้างต้นเราจะพบว่าการเลี้ยงอาหารนั้นสามารถกระทำได้สองอย่างหนึ่งเลี้ยงอาหารโดยกับการเรียกคนยากจนมาใช่ไหมครับใช่ไหมครับหกสิบคนใช่ไหมครับแล้วก็เลี้ยงอาหารให้แก่เขาให้เขาอิ่มใช่ไหมครับมีข้าวมีแกงมีน้ำมีผลไม้นะครับกินแล้วอิ่มหกสิบคนใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเราจะไม่เลี้ยงอาหารในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็สามารถที่จะให้เป็นอาหารที่เป็นอาหารของคนในบ้านเมืองนั้นเช่นข้าวสารหรือที่ท่านรอซูลปฏิบัติกับซอฮาบะห์คนนั้นก็คือให้ซอฮาบะห์คนนั้นเอาอินทผลัมไปบริจาคใช่ไหมครับเพราะอินทผลัมนั้นก็เป็นอาหารของคนอาหรับนะครับทั้งยุคสมัยก่อนและยุคสมัยนี้แต่ทุกวันนี้เราส่วนใหญ่นั้นกินข้าวใช่ไหมครับฉะนั้นเราสามารถที่จะให้เป็นข้าวสารได้ใช่ไหมครับซึ่งปริมาณในการจ่ายกัฟฟาเราะห์ที่เป็นข้าวสารนะก็ตกอยู่ประมาณหนึ่งคนนะครับหนึ่งคนอยู่คนละครึ่งซอ ครึ่งซอเนี่ยพี่น้องต้องเข้าใจอย่างคำว่าซอเนี่ยคือปริมาตร ของการตวงไม่ใช่น้ำหนักนะซอนบวีเนี่ยคือปริมาตรของการตวงครึ่งซอเนี่ยมีปริมาตรเท่ากับสองกอบมือใช่ไหมครับฉะนั้นครึ่งซอเนี่ยเมื่อเอามาตวงเป็นน้ำหนักของข้าวสารบ้านเรานะไม่ใช่ข้าวสารประเทศอื่นข้าวสารบ้านเราถ้าเอามาตวงในปริมาตร ที่ตวงเนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้ในการตวงเนี่ยครึ่งซอเนี่ยจะได้ข้าวสารอยู่ราวๆหนึ่งกิโลครึ่ง หนึ่งกิโลครึ่งพี่น้องจำไว้นะ พี่น้องอย่าเอาคำฟัตวาที่ ที่ง่ายแก่การปฏิบัตินะครับหรือบางครั้งเนี่ยไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่แท้จริงที่บอกบางคนบอกว่าครึ่งซอเนี่ยนะครับอยู่ประมาณแค่เจ็ดขีดแปดขีดอันตรายนะพี่น้องกิโลครึ่งนะครับผมมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการตวงที่เรียกว่าซอนบวีเนี่ยตวงข้าวสารเนี่ยข้าวสารบ้านเราจะมีน้ำหนักอยู่หก สองจุดสี่ ทันซอหนึ่งนะ สองจุดสี่ สองจุดห้า สองจุดหก สองจุดเจ็ด สองจุดแปด สองจุดเก้า แปลว่าอะไรต่ำที่สุด สองจุดสี่ ในข้าวสารในข้าวสารบ้านเราเนี่ยในข้าวสารของของของซาอุดิอาระเบียเราจึงพบเห็นคำฟัตวาในหนังสือของเชคมุฮัมมัดบินซอลิฮ์อัลอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาแต่ข้าวสารบ้านเราในสองกิโลครึ่งขึ้นไปทั้งนั้นเลยสองครึ่งสองหก สองเจ็ด สองแปดกว่าสองเก้านั่นแปลว่าหนึ่งซอเนี่ยใช่ไหมครับหนึ่งซอเนี่ยตกอยู่ประมาณสามกิโล โดย เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วคือสามกิโลกรัมเพราะอะไรพี่น้องเพราะเราไม่รู้ว่าข้าวสารแต่ละชนิดนะน้ำหนักมันเท่าไร ใช่ไหมแต่ถ้าเอามาตวงแล้วเนี่ยมันจะมีปริมาตรเท่านี้แต่น้ำหนักของมันจะแตกต่างกันเพราะมันคือปริมาตรในการตวงไม่ใช่น้ำหนัก ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าคำฟัตวาของบรรดาอุลามะจึงไม่ตรงกันในเรื่องนี้เพราะน้ำหนักของข้าวสารไม่เท่ากันและข้าวหอมมะลิบ้านเราเนี่ยมันมีน้ำหนักพี่น้องใช่ไหมครับบรรดาอุลามะเนี่ยร่วมสมัยเนี่ยอย่างเชค อับดุลอาซีซบินบาสรอฮิมะฮุลลอฮ์เชคฟาวซานเชคซอลาห์บินฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์เนี่ยท่านจึงให้คำวินิจฉัยว่าน้ำหนักของข้าวสารหนึ่งซอเท่ากับสามกิโลดังนั้นเมื่อเราจะเสียกัฟฟาเราะห์เนี่ย นะครับไถ่โทษเนี่ยหรือจ่ายฟิดยะห์คนที่ไม่ได้บวชเนี่ยปริมาณต่อวันหนึ่งคือครึ่งซอก็คือข้าวสารหนึ่งกิโลครึ่ง ดังนั้นคนที่เสียกัฟฟาเราะห์อันเนื่องมาจากการร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยา จำเป็นที่จะต้องจ่ายข้าวสารถ้าหากว่าไม่ได้เลี้ยงอาหารน่ะนะ ให้เป็นข้าวสารน่ะนะก็ตามหะดีษบทข้างต้นที่ท่านรอซูลให้ซอฮาบะห์คนนั้นเอาอินทผลัมไปบริจาคเป็นอาหารใช่ไหมครับดังนั้นหะดีษบทเดียวกันสามารถที่จะเข้าใจได้ถึงสองการกระทำก็คือเลี้ยงอาหารสองให้อาหารที่เป็นอาหารใช่ไหมครับฉะนั้นหากว่าเป็นข้าวสารล่ะวันละต่อคนละครึ่งซอ หกสิบคนก็คือสามสิบซอได้ไหมครับปริมาตรในการตวงสามสิบซอหนึ่งซอเท่ากับสามกิโล ก็ตกแล้วอยู่ประมาณเก้าสิบกิโลข้าวสารทั้งหมดเก้าสิบกิโลกรัมสำหรับคนที่จำเป็นจะต้องไถ่โทษอันเนื่องมาจากความผิดที่ร้ายแรงนั่นก็คือการร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาในเวลากลางวัน เชคยูนุสฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านจึงกล่าวบอกว่าบิฮิยะอะลัม วะบิฮิยุอ์ลัมุอันนัลกัฟฟาเราะตะอะลาฮาดะตตัรตีบฉะนั้นนี่คือสิ่ง นะครับสามประการที่ผ่านมาทำให้เรารู้ว่าการที่เราจะต้องเสียกัฟฟาเราะห์หรือไถ่โทษอันเนื่องมาจากความผิดที่ร้ายแรงนั้น จะต้องกระทำตามลำดับขั้นนั่นหมายความว่าหนึ่งให้จะปล่อยทาสก่อนหากไม่มีให้ถือให้ถือศีลอดหกสิบวันแต่ถ้าหากว่าสองเดือน แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้ก็ให้ทำการเลี้ยงอาหารแก่คนยากจนหกสิบคนด้วยกันเชคบอกฟะลายะญูซุละฮุลอิตอามุมะอะกุดเราะติฮิอะลัสซิยามฉะนั้นศาสนาไม่อนุญาตให้เรานั้นให้อาหารเลี้ยงอาหารคือหมายความว่ามาเลือกทำข้อที่สาม ไม่อนุญาตให้เราเลี้ยงอาหารตราบใดที่เราสามารถที่จะถือศีลอดสองเดือนติดต่อกันได้แปลว่ายังเป็นคนหนุ่ม มีกำลังอยู่เลยเนี่ย ไม่ใช่คนป่วยที่อยู่ในภาวะที่หมอบอกว่าไม่หายแล้วเนี่ย ห้ามถือศีลอดเนี่ยไม่ใช่เลยมีคนหนุ่มมีกำลัง ไปเลือกทำข้อที่สามใช้ไม่ได้นะครับเชคบอกว่ามิมมาซะบะกะ ยุอ์ลัมุอัยฎอนอันนะมันอับตอลซิยามะฮุบิมุฟซิดินฆอยรัลจิมากัลอัคลิวัชชุรบิฟะอินนะฮูลาตันซะมุฮุลกัฟฟาระอัลมุฆัลลฎะฉะนั้นและอีกประการที่ทำให้เรารู้จัก ระเบียบนะครับหรือวิธีการในการไถ่โทษหรือการเสียกัฟฟาเราะห์นั้นทำให้เรารู้ก็คือ ผู้ใดก็ตาม นะครับที่เขาทำให้การถือศีลอดวันนั้นของเขาเสียแปลว่าทำในสิ่งที่ทำให้ศีลอดเสียนั้นน่ะ โดยสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นไม่ใช่เป็นการร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาเช่นคนคนนั้นตั้งใจกิน กินเลยหิวทนไม่ไหววันนี้กินข้าวเลยหรือดื่มน้ำนะครับการกระทำนั้นไม่ได้ทำให้ทำให้เขาเสียศีลอดใช่ไหมแต่เขาไม่จำเป็นจะต้องเสียกัฟฟาเราะห์อันเนื่องมาจากความผิดที่รุนแรงแปลว่าการที่คนคนหนึ่งจะต้องปล่อยทาสหรือถือศีลอดสองเดือนติดต่อกันหรือเลี้ยงอาหารคนยากจนหกสิบคนนั้นเป็นการไถ่โทษเฉพาะคนที่ร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาในเวลากลางวันเพียงอย่างเดียวเท่านั้นโดยเหตุนี้บรรดาอุลามะจึงเรียกว่าอัลกัฟฟาเราะตุลมุฆัลลฎะเฉพาะการกระทำนี้เพียงอย่างเดียวนะครับหนึ่งแล้วนะสองอินซาลุลมานีอัมดันบิชะฮวะตินคือการที่เราสำเร็จความใคร่นะครับสำเร็จความใคร่นะครับโดยการที่เราจงใจกระทำตั้งใจและก็มีความรู้สึกนะครับเชคบอกฟะมันอันซะละมานียะฮูบิฟิอลิฮิดังนั้นผู้ใดก็ตามทำให้ตนเองสำเร็จความใคร่นะนะครับโดยที่น้ำ น้ำสเปิร์มของเขานั้นได้หลั่งโดยการหลั่งน้ำสเปิร์มออกมาโดยที่เขาลงมือกระทำเองนะครับบิฟิอลิฮิโดยการกระทำของตนเองกะไอ ยุกับบิละซาวญะตะฮูโดยการที่เขาจูบภรรยาของเขาและทำให้ตัวเองนั้นสำเร็จความใคร่อันเนื่องมาจากการที่เขาจูบภรรยาของตนเองเอายูบาชิรฮะหรือเล้าโลมนาง ฟายุนซิลุ มินฮุลมานีแล้วสำเร็จความใคร่อันเนื่องมาจากการกระทำสองอย่างตัวเองเลือกกระทำเองเป็นคนลงมือกระทำเองเอากะไอยัสตัมนีหรือทำให้ตนเองสำเร็จความใคร่ด้วยกับตัวของเขาฟะกัดอัฟซะดะซิยามะซาลิกัลยอมการกระทำนั้นเมื่อใดที่น้ำสเปิร์มนั้นได้หลั่งออกมานั่นแปลว่าการถือศีลอดของเขาในวันนั้นเสียใช้ไม่ได้วะยะดุลลุลิซาลิกะหะดีษอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอนโดยที่มีหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลลุอามัลอิบนิอาดัมยุฎออัฟท่านรอซูลบอกการงานของลูกหลานอาดัมคือการงานของมนุษย์นั้นทุกๆทุกๆอย่างนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มผลบุญให้แก่เขาในสิ่งที่เขาทำอัลฮะซะนะตุอัลฮะซะนะตุอัชรุอัมซาลิฮาอิลาซะบอุมิอะติฎอฟินความดีหนึ่งความดีจะได้รับการเพิ่มพูนไปถึงสิบเท่าของความดีนะครับจนกระทั่งว่าเพิ่มไปถึงถึงเจ็ดร้อยแปลว่าเพิ่มจากหนึ่งความดีเนี่ยจากสิบเท่าขึ้นไปถึงเจ็ดร้อยนะครับกาลัลลอฮุอัซซะวะญัลละอิลลัศศอมอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ได้ทรงตรัสอัลลอฮฺตะอาลาได้อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวว่านะครับนอกจากการถือศีลอดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น บิอันนะฮูนะครับลิอันนะฮูลีวะอะนะอัจซีบิฮีซึ่งการถือศีลอดนั้นเป็นสิทธิ์ของข้านะครับและข้าจะตอบแทนบ่าวของข้าใช่ไหมครับโดยที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้กำหนดผลบุญนะครับยะดะอุตะอามะฮูวะชะรอบะฮูวะชะฮวะตะฮูมินอัจลีอันเนื่องมาจากว่าเขาเนี่ยคือบ่าวคนนั้นได้ละเว้นงดเว้นจากการกินอาหารของเขาจากการดื่มของเขาและการสนองอารมณ์ใคร่ของเขาเพื่อข้าเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเชคจึงบอกฟะญะอะละฮะกีกะตัศซิยามิตัรกุตตะอามิวัชชะรอบวัชชะฮวะตินะครับดังนั้นในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ว่าการถือศีลอดที่แท้จริงคือการที่จะเราจะต้องงดเว้นละเว้นจากการจากอาหารจากเครื่องดื่มคือละเว้นจากการกินจากการดื่มและการสนองใคร่อารมณ์ของตัวเองในเวลากลางวัน วะมินัลมะอลูมิอันนะกายะตัชชะฮวะติฟิลอินซานฮิยะอินซาลุลมะนีและเป็นที่ทราบกันดีว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดหรือว่า ความสุขสูงสุดของมนุษย์เวลาที่สำเร็จความ สนองความใคร่ของตัวเองเนี่ยคือการที่น้ำสเปิร์มได้หลั่งออกมาลากินมันอันซะละมะนียะฮูมุตะอัมมิดันลัมตัลซัมฮุลกัฟฟาเราะตุลมุฆัลละตะติสซาบิกะแต่ถ้าว่าผู้ใดก็ตามที่ทำให้น้ำสเปิร์มของตัวเองนั้นหลั่งออกมานะครับโดยที่เขาตั้งใจกระทำนะตั้งใจกระทำคนคนเนี้ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเสียกัฟฟาเราะห์ ที่ เรียกว่าอัลกัฟฟาเราะห์อัลมุฆัลลอตะหมายถึงการไถ่โทษอันเนื่องมาจากความผิดที่รุนแรงที่กล่าวมาข้างต้นหมายความว่าคนบางคนวะนียาซุบิลละห์นะครับ ก็ กอดจูบภรรยาตนเองแล้วเกิดว่าน้ำของตัวเองนั้นเกิดหลั่งออกมาใช่ไหมครับสำเร็จความใคร่ตัวเองแต่ตัวเองเพียงแค่กอดจูบภรรยานะครับการกระทำนั้นเสียศีลอดนะแต่ไม่ต้องชดใช้ด้วยกับการปล่อยทาสหรือถือศีลอดสองเดือนติดต่อกันหรือการเลี้ยงอาหารคนยากจนหกสิบคนนะครับลิอันนัลกัฟฟาเราะตัลมุฆัลลอฎะคอศะตุนบินจิมานั่นก็เพราะว่าการไถ่โทษอันเนื่องมาจากความผิดที่รุนแรงที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเป็นการกระทำที่จะต้องกระทำสำหรับคนที่ร่วมหลับนอนร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นวะมิมมาซะบะกะยะตะบัยยะนุอันนะมันคอรจะมินฮุนมานีมินอัลฆอยริอัมดินเชคจึงบอกว่าฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นทำให้เราเข้าใจว่าใครก็ตามที่น้ำสเปิร์มของเขาได้หลั่งออกมาโดยที่เขามิได้ตั้งใจลัมยัลซัมฮุชัยอุนคนคนนั้นไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรทั้งสิ้น แปลว่าไม่มีความผิดไม่ต้องเสียกัฟฟาเราะห์ใช่ไหมครับไม่ต้องไถ่โทษ กะรจุลินนามะซุมมัสตัยกฎะฟะวะญะดะอะลาซิยาบิฮิมะนียันเช่นผู้ชายคนหนึ่งนอนหลับในเวลากลางวันพอตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเห็นคราบหรือเห็นร่องรอยของน้ำสเปิร์มที่เสื้อผ้าของเขา วะฮุวะยะวะฮุวะมายุอรฟุบิลอิห์ติลามและสิ่งที่พวกเรารู้จักกันนะครับในศัพท์ด้านเทคนิคเรียกว่าอัลอิห์ติลามแปลว่าการฝันเปียกฟะฮาดะซียามุฮุศอฮีฮุนคนแบบนี้การถือศีลอดของเขายังคงใช้ได้ลิอันนะฮูฆอยรมุตะอัมมิดินลิอินซาลินมานีเพราะคนคนนี้เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้น้ำสเปิร์มนั้นมันหลั่งออกมาจากร่างกายของเขานะครับดังนั้นตรงนี้สรุปว่าการกระทำทั้งสองอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนั้นคือสิ่งที่ทำให้เสียศีลอดนะครับหนึ่งการร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาในเวลากลางวันแต่ประเด็นนี้คนคนนี้มีผลที่ตามมาหลายประการโดยการพี่น้องย้อนกลับไปฟังและสิ่งที่เขาจะต้องชดใช้หรือการไถ่โทษของเขานั้นหนึ่งปล่อยทาสหากว่าไม่มีถือศีลอดสองเดือนติดต่อกันหากว่าทำไม่ได้ก็ให้ให้เลี้ยงอาหารคนยากจนเลี้ยงอาหารคนยากจนหกสิบคนเลี้ยงโดยกับการเลี้ยงอาหารกับเขาเป็นวลีมาเนี่ยหกสิบคนหรือหากว่าไม่ได้เลี้ยงอาหารในลักษณะดังกล่าวก็ให้ให้ข้าวสารแก่เขานะครับก็คือปริมาณทั้งหมดเก้าสิบกิโลกรัมด้วยกันนะครับสองการหลั่ง น้ำสเปิร์มของตัวเองออกมาโดยความตั้งใจนะครับของตนเองนะครับนั่นทำให้เสียศีลอดนะครับแต่เขาไม่จำเป็นจะต้องเสียกัฟฟาเราะห์เหมือนกับข้อแรกนะครับเหมือนกับข้อแรกแต่จำเป็นที่จะต้องชดใช้การถือศีลอดในวันดังกล่าวและเตาบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทั้งสองอย่างเมื่อเสียแล้วก็จำเป็นที่จะต้องงดเว้นจากการกินและการดื่มในวันในเวลาที่เหลือของการถือศีลอดในวันดังกล่าวนะครับนี่เป็นบทเรียนแรกพี่น้องเป็นตอนที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในตอนที่สองในวันต่อไปอินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์